ผมกับแฟนติดคุกที่นี่มีความหนาแน่นปลอดภัยสุดๆสาเหตุที่แฟนผมติดคุกเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอ้วนเกินไปนะครับผมเลยต้องเข้ามาช่วย
แหมเธอก็อย่าไปหาหลอกคนดูสิ
<laughs> กินเยอะนะครับเราต้องเข้ามาช่วยซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาเล่นด้วยกันใน Roblox โอ้แล้วใครมันเข้ามาเนี่ยเฮ้ยบล็อกแม่งเลย เอ้าบล็อกผิดเอา <laughs> ไอ้บล็อกเธอใหญ่เลยคัดคัดคัด
เอ้าหลุด หลุด <laughs> เออมันปลดบล็อกได้ไหมเนี่ย
หมดได้ <laughs> ไม่อยากเล่นด้วยบล็อกแม่งเลยนะอ้วนเกินนะไม่อยากมีเพื่อน
ปลดบล็อกเลยจงใจหรือเปล่า
ไม่ได้จงใจไม่คุณยื้อ
อ๋อ
<laughs> มีคนหน้าตาเหมือนเธอด้วยเนี่ย
ไหน
นี่เนี่ยนี่นะนี่ไง
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่อันนี้ตอนแต่งหน้าแล้วนะไปไปไป อยู่ไหนอะ เฮ้ย
อยู่นี่ไงอุ้ยไม่ได้หัวโล้น
เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยต้องดูกระจกดิ
อุ้ย
<laughs> อันนี้เป็นรูปสาวด้วย อ่าได้แฉลงมาแล้วเราต้องงัดออกไปขั้นแรกแงบแงบแงบโอ้ยขี้เธอติดตรงเนี้ยเนี่ยอิว่
ไม่ใช ไม่ใช่
เดี๋ยวเดินตามมาดิเดินตามมากดซี
กดนั่งยังไงอะ
กดซี
อุ๊ย
นี่ตดใส่นะเธอหายไปไหนอย่าตดนะอย่าตดนะ
ไปทางไหนอะ
ไปทางไหน
ทางนี้
อย่าจะตดนะแล้วเขาขอนำ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
ตดงัด อุ้ย เฮ้ย
หนู
เธอมันมืดนะเดินนำไปก่อนเลยนำไปก่อน
เรามองไม่เห็นอะไรเลยกลับ
ผีจำได้แกนะนี่ไงนี่ไงนี่หลอดไฟเนี่ยนี่เออกดชิปวิ่งได้
แล้วเดี๋ยวกลับไปดูในห้อง อี
เปิดประตูก่อนเฮ้ยทำประโยชน์นะดิ
เปิดประตูอยู่เมื่อกี้กด E ช่วยอยู่
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บระวัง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 เจ็บต้องรอน้ำมันนี้แน่เลยเนี่ยวิ่ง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 
อุ๊อุ๊ เจ็บเจ็บ
โอ้ยมันเจ็บอ่ะ
ไม่ได้เอาผ้าพันแผลมา
เลือดอยู่ไหนอ่ะอุ้ยเลือดลดนะระวังนะเลือดลดวิ่ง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 อ้าวเราต้องทำไงเราไม่ต้องไปเอาของก่อนหรือเปล่ามันไปไม่ได้หรออ๋อนี่ไง
ไม่กลับไป ฮะ
กดหมุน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 อะไรเนี่ย
อ๋อปิดวาล์วเหรอ
โอเคปิดวาล์วโอเคปิดวาล์วต้องปิดวาล์วก่อนเธอปิดวาล์วปิดวาล์วระวังระวัง โอ้ยเจ็บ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 
อุ้ยตรงนั้นไม่เห็นมีวาล์วเลย
หมอบหรือเปล่า
ไม่ใช่มัน ไม่ได้ไม่ได้อ๋อต้องกลับไปเอาผ้าพันแผลหรือเปล่าในห้องพักอ่ะ
เอ้า อ๋อนี่ไง
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
อี
อะไรอ่ะ
เหมือนเธอเลยเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยกำลังกินแมงสาบอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่อันนี้อะไรอ่ะเปิดไม่ได้หรอ
เปิดไม่ได้อ่ะ
มันได้ขยับหรือเปล่านี่ไง มีหนูยักษ์ด้วยเนี่ย
อ๋อ หุยมันปลุกได้ไหมอ่ะ
มันตายหรือเปล่ายังไม่ตายเปิดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอันนี้
ยังมันหายใจอยู่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เธอ
เออเปิดดิ
เปิดแล้ว
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันต้องมีอะไรอ่ะมันต้องเอากล่องมาลากงี้ได้เลยเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปหมุนหมุน
ไม่ถึงขยับไปอีก
นี่ไงเฮ้ยมันตื่นมันตื่น
ตื่นแล้วเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อหายแล้วมามาได้มาได้มาได้เฮ้ยจะหมุนทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้หมุนอะไรเลย
เธอนั่นแหละหมุน
เขาไม่ได้หมุนเขายังไม่ได้สับอะไรเลย
แล้วเขาจะออกไปยังไงอ่ะตรงนี้มันมืดเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย
กำลังไปไปแล้ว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 
ไฟมันมืดอ่ะต้องเอากล่องมาหรือเปล่าต้องเอากล่องมาหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงคือได้แล้ว
ไม่มีอะไรให้กดเลยอ่ะ
โอเค อ๋อไปต่อไปต่อห้องนี้มันไม่เปิดอ่ะทำไงอ่ะเราต้องปีนท่อหรือเปล่าน่ะข้างบนนั้นมันมีที่พี่ไปอยู่น่ะนี่ไงกระโดดขึ้นได้อยู่ โอ้ตามมาตามมาตามมา ไปได้อยู่
เธอขึ้นได้ไงอ่ะ
เก่งเก่งไงเก่งไง
เธอนี่ห้องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองเดินไปตายนะเดี๋ยวขอปิดอย่างนี้ก่อนขยับขยับลังให้หน่อยดิขยับลังไปสุดๆเลยสุดๆเลยขยับไปสุดๆกดตัว
สุดแล้ว
X เปลี่ยนมุมมองได้นะตัว X อะ
อ๋อโอเคไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะมันต้องมีกุญแจ
แล้วก็ปีนข้ามไปดินี่ไงดัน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 ทางนี้ต้องไปทางนี้หรือเปล่านี่ทางนี้ทางนี้เจ็บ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 โอเค ฮึบ ฮึบอ่า นี่เข้ามาได้แล้วเธอมาดิ
เขายังขึ้นไม่ได้
ไม่จะรอดไปไงเนี่ยเลเซอร์เดี๋ยวขึ้นได้ตรงนู้นนี่ตรงท่อตรงนู้นน่ะเออตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะที่มีสามอันน่ะ
อ๋อไม่มันไม่ต้องกระโดดนี่หว่าอ้าว
อึบอึบอึบโอเค เลเซอร์แค่นี้ง่ายๆ เฮ้ยตายแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย ง่ายๆอุ๊ย
ตีได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฉลาดเฮ้ยเฮ้ยฉลาด
คิวสองร้อยแต่ว่าตรงนี้มันไม่น่าได้มันไกลกันอะ
ก็วิ่งสิครับ มุดมุดมุด เอาไว้ไอคิวสองร้อย
อุ๊ย <chuckles> ผิดพลาดกันได้
ฮึฮึดูพี่เป็นตัวอย่างน้องต้องมาเองนะช่วยไม่ได้
ถึงแล้วเหรอมันปิดเลเซอร์ไม่ได้เหรอ
ปิดไม่ได้
อุ๊ย
เว้ยยูสองร้อยยูสองร้อยแต่เขาดูก่อนว่าปิดได้เปล่า มันจะได้เว้ยใช่ไหมวะเขากดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่มันปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหน เขาว่าเขาต้องปีน
ต้องปีนเท่านั้นนะไม่งั้นไปไม่ได้หรอกอันนี้ปุ่มอะไรอะปุ่มผู้เขียนเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้ย
อะไรอะเธอเป็นไรอะ
ตาย
อุ๊ย
จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมอบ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 เออโอเค
อีกนิดเดียว มาแล้ว
เลยอย่าไปนะเดี๋ยวตายนะหาวิธีก่อนปุ่มข้างหลังอะเห็นไหมน่ะมันกดแล้วมันช่วยอะไรลองกดดูดิ
กดแล้วไม่ช่วยอะไรเลย
ไปไม่ได้อะจะไปยังไงอะ เฮ้ยนี่ไงทางนี้มันมีมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเป็นทางนี้ได้เลยผมว่าอ่าอ่าทางเดิมนี่หว่านี่ไง
อ๋อปิดจากทางนั้นโอเค
ปิดแล้วปิดแล้วไปเลยไปเลย เฮ้ยเอ้า
<chuckles>
ปิดจากข้างบนหรือเปล่าข้างบนมันปิดแล้วน่ะแต่ข้างล่างให้ปิดไงเห็นปะข้างบนไปไปได้ข้างบนไปได้ไปดิข้างบนไปไปจากข้างบนไปจากข้างบน
อ๋อโอเคอ๋อจริงด้วยอุ้ยทำไมเธอฉลาดจัง
คิดว่าจะตายแล้วเมื่อกี้หลอกให้มันไป
เอาเธอเปิดไม่ได้
นั่งไปไม่ได้เลยอ๋อต้องกดปุ่มเขียวๆหรือเปล่าลองกดนะกดให้ เปิดไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วโอเค
เอาแล้วไปยังไงอ่ะ
กระโดดมา
ทำไมไม่กดปุ่มปิดสีแดงตรงนี้ให้ล่ะอู้
มีด้วยเหรอ
นี่ไงปิดแล้วนี่ไง
เธอถึงไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ทิ้งกูนะ
<chuckles> เธอถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
<chuckles>
นี่คือว่าได้กระบอง แล้วไงต่อ
ข้างบนข้างบน
นี่ ไอ คิว สองร้อยคิดไม่ได้เนาะ
อ๋ออ๋อลืมลืมอ๋อตามมา
อย่าเสียงดังแต่ผู้คุมได้ยินหาร้ายซ้ายดีไอ้ซ้ายแล้วกัน
อุ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอะ
ไปไหนอะไปไหนอะ
แมงสาบไม่เห็นผู้คุมสักคนเลย อ้าว
นี่อะไรเนี่ยนี่ทางเดิมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเธอลองไปดูดิมันมีอะไรด้วย
อ้าวเธอเป็นอะไร อ๋อเป็นพัดลมวันนี้เหรออุ้ย เฉียดนิดเดียวเองเมื่อกี้ทำไมเขาตายอ่ะ
ไม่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 มันต้องไปหาปุ่มพัดลมทางนี้หรือเปล่าเนี่ยอีอะไรเนี่ยเฮ้ยมองไม่เห็นแล้วอะ
อุ้ยเธอเขาว่าก่อนหน้าเราลืมหยิบของจากห้องขังมาหรือเปล่า
ไม่ได้ลืม
วันนี้พันแผลด้วยนะกับอะไรก็ไม่รู้
เช็ดชู่หรือเปล่า
เอ้ยเช็ดชื่อเหรอ
จะมี จะมีว่าแผลในห้องนั่นทำไมอ่ะ
เอาก็เกมเอาชีวิตรอด
เมื่อกี้เราไปทางขวาไม่ได้ไปทางซ้ายก่อนละกันทางซ้ายมันต้องมี item ให้เราได้เลยนี่อ๋อนี่ไงโอ้โหไม่ดูเลยคนมาถึงก่อนเนี่ยปิดแล้วปิดพัดลมแล้ว
ไม่ได้ดู โอเค
พัดลมยังจะเปิดหรือเปล่า
โอ้ยังหมุนใช่หรอไม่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 
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ อ๋อ
จริงกูไอ้เธอบอกมันไม่ปุ่มปิดพัดลมไหม
ไม่มี
อันนี้ทิ้งกูนะ
ไม่มีจริง
ปิดแล้วเนี่ยแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่ง ชึบ ชึบ <laughs> ออกไป อันนี้ไม่ช่วยกูเลยนะเองเอาตัวรอดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ช่วยอยู่เอาก็ให้กำลังใจเธออยู่ไง
โอ้ยเรามาถึงกันเลยแล้วเนี่ยนี่อะไรต้องมีอะไรแน่เลยใต้กล่องเนี้ยเห็นมีอะไรเลยเฮ้ยมันมีกล้องวงจรเนี่ยเธอ
เธอน้อง อ๋อเหรอ
ต้องหากุญแจต้องหากุญแจมันมีกล่องมาให้เราอ่ะมันต้องมาให้ทำอะไรเลยเปล่าเธอเธอดูตรงกล้องนี้ดูตรงกล้องเนี่ย
เห็นเราอยู่เหรอ อุ้ยนี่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 เธอเขามันมี
ไหนไปยังไงเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปอย่าไปทางนี้อย่ามาดิดันมาดิดันไปดิดันไปดิ
เอา เธอ เธอหนักอะ
<laughs> เออไปแล้วดีมากหมดงาน
แยกไหมหรือไปด้วยกันเขาไปทางนี้เธอไปทางอีกทางหนึ่งนะ
อันนี้ไม่มีอะไรแค่ข้างตัน
อ่าทางนี้มันมันมีทางไปต่อเธอ อุ้ยผู้คุมผู้คุมผู้คุม
อะไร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 
มันมีผู้คุมอยู่
มองไม่เห็นเราหรือเปล่ามองมันมันมองไม่เห็นมองไม่เห็นเราต้องเอากุญแจเธอระวังตรงเนี้ยสายตามันเนี่ยมันมองเห็นไหมตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้ดูได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เฮ้ยเปิดไฟนะระวัง
อ่า
เฮ้ยเธอมันเห็นแล้วมันเห็นมันออกมาแล้วออกมาแล้วเธอเข้ามาทางเขามาเขามาเขามาเขาเข้าไปอย่าไปอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าอ้อมอ้อมมาอย่างนู้นไปอย่างนู้นเธอเข้าห้องมัน
เอา
เฮ้ย
ยิง
มันยิงเลยเหรอ
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อหลบอยู่ที่เดิม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเธอเธอเขาว่าต้องวิ่งว่ะแต่กดชิปวิ่งอ่ะมันยิงเลยเหรอมันยิงเลยเหรอเธออย่ามาเกะกะดิเว้ยเธอไปเลยเหยื่อล่อไปเหยื่อล่อไปเหยื่อล่อเธอไปเหยื่อล่อ
ใช่เหรอแต่มัน ก่อนที่ตรงเนี้ย เออ
เฮ้ยกุญแจอยู่ในห้องมัน
เอองั้นเดี๋ยวเขาล่อเดี๋ยวเขาล่อให้ค้ำค้ำค้ำ
เธออยากให้มันเห็นอ๋อต้องต้องปิดอ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ต้องเปิดไฟแล้วก็เปิดไฟแล้วก็วิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยมันเห็นได้ไงเนี่ยเรามายังเรามายัง ต้องมุมอับแน่เลยต้องรอมุมอับรอมุมอับอย่าอุ้ยเกะกะ
เธอไป
เนี่ยมันมันมองไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นมุมอับอ่ะมันไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาเขาเนียนเขาเนียนมาก
เขาเขาให้เธอไป เขามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เขาเนียนมากกุญแจอยู่ไหนวะนี่ไงคีย์เขาได้กุญแจมาแล้วเธอต้องออกต้องออกหนีก่อนต้องหนีก่อนเธอเธอเธอ ไอ้กุญแจได้มาแล้วแต่มันหายไปแล้วตายอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดินมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
รอดแล้ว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 เฮ้ยได้กุญแจแล้วมันตรงนี้ปลอดภัยแล้วล่ะโอเคได้แล้วได้แล้วตรงนี้ตรงนี้เก็บได้ไม่ได้เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่
ระวังนะ เฮ้ยมันเอเอเออะเธอมันเอ
มันเอ๋เธอไง อะไรเลย
เอ้า
<laughs> ไปเลยเว้ยหนีไปคนเดียวเลยเว้ย <laughs> ไปนะครับไปหาแฟนใหม่แล้วมีคนเดียวไปแล้วเว้ย
รอดแล้ว เออ
ไปเธอเข้าไปเอาเธอเข้าไปแล้วนะเอ้า
อดไปหาแฟนใหม่แล้ว
เอาเราลืมขึ้นลิฟต์แล้วกุญแจหายเลยอ่ะเอ้า
ทำไงอ่ะ
ออกไปได้อยู่โอเคกุญแจมันเสียบค้างไว้น่ะเธอเห็นไหมน่ะ
เห็น
โอ้น่ามีอะไรโอ้ยเธอมีพวกคุมอยู่ข้างล่างแล้วนี่เราต้องทำอะไรอ่ะถึงไม่ได้มันเหมือนเดิมเลย
ไหนอ่ะ เอามันให้ขึ้นไปข้างบนนั้นอีกรอบนึงอ่ะ มันต้องต่อตัวกันหรือเปล่าเธอลอง
ไม่เห็นได้เลย
อ๋อโอเคเขารู้แล้ว
อ๋อไปเอากล่องมา
ต้องไปเอากอสองร้อยไอคิว
เราปล่อยคนอ้วนไปเอากล่องข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรายืนรอให้เฉยเร็วๆดิแต่จัง
ยัง
เร็ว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  go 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 ไปแล้วเปิดน่าจะมีตำรวจอยู่ข้างหน้าเราแล้วเนี่ย
ไม่มี
นี่ไงอันนี้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยเปิดเครื่องเฮ้ยตำรวจมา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 เราต้องไปทางนี้แน่เลยต้องไปทางนี้ไปเอเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันตามมาตาม
เออ
<laughs> คนโง่ไปแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วต้องทำอะไรก่อนวะต้องทำอุ้ยตำรวจเอาเข้ามาข้างในแล้วเธออ้อมอ้อมมาอ้อมมา
เอามันปิดประตูแล้ว
เธอเปิดใหม่ดิเปิดทวิตใหม่ดิ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ไปหาเธอแล้วไปหาเธอแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวข้างในมันก็ยิงอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมันไปทางเสื้อผ้าได้โอเคทุกคนผมเข้ามาข้างในแล้วเธอมาดิเฮ้ยโอ้หัวโผล่
เธอเขายังไม่ เข้ามาแล้วเธออยู่ไหนเธอ
จุกจุกจุกเข้ามาตามมาบอกตามมาเอ้ยโอเคเธอรอดแล้วล่ะเธอคานเธอคานไปดิเธอคานไปดิ โอ้ยเดินทำไมอ่ะโง่แล้วโง่อีก
กี้เขาเมื่อกี้เขายองอะนะ
ยองอะไรก็เห็นเดินเต็มสองตากูเลยยองมายองยองยองค่อยๆหมุนอย่าเดินไปที่ขึ้นไปดินี่ไงทางออกนี่ไงเห็นไหมข้างบนอ่ะ อ๋อมันมันปีนขึ้นได้เลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยเขาติดอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ติดตูดติดตูดเขา อะไรอ่ะ
เอาอะไรอ่ะอันนี้เป็น
ฮะ
demo เธอ
เล่นจบวะหรอ
ใช่อันนี้เป็นแค่ demo เฉย
เล่นจบแล้วเนี่ย
แค่เนี้ย
ใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
ดูอ่ะมันสั้นจัง
เอาไปคนเดียวเลย
เอานี่มันหนึ่งคน เอาเธอ
ติดคุกต่อ เล่นเสร็จแล้วนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนไปแล้วถือไปเล่นต่อแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายติดคุกต่อแล้ว